เหรออ๋อแม่แม่ท้องเหรอฮะเชิญห้องน้ำชั้นจีเลยครับ ขอน้ำหน่อย นะฮะใครรู้สึกว่าเออร้องเพลงเมื่อกี้จบแล้วรู้สึกว่าท้องห้องน้ำชั้นจีเลยครับ นะ อะไรนะ อะไรนะอะไรนะ แม่ไม่อยากไปเลยนะ เป็นย่า อ๋อรับรางวัลขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ย่าคืออะไร แม่ใช่ใช่ขอบคุณครับ เยอะเหลือเกินเริ่มงงแล้วหนูอะ คุยกันหลายคนเหลือเกินขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ อ๋อคุณยายอยู่ข้างหลังนี่ ขอบคุณคุณพี่ครับโอ้โหหล่อแล้วยังใจดี ขอบคุณครับอ่ะมาหลังเวทีแล้วก็กลับบ้านเลยแล้วกันนะขออนุญาตขอบคุณครับ จ้าแหมยืนยิ้มหวานอยู่ ยืนยิ้มหวานไม่กวักมือเรียกด้วยยืนเฉยๆขอบคุณครับ อ่า เกือบแล้วเกือบแล้วมาต่อจ้ะหนุกหนานหนุกหนานกัน ดื่มน้ำสักทีหนึ่งร้องร้องเพลงแรงเข้าคอ อะไรนะฮะ ทำไมแม่ใช้เสียงสองทำไมอ่ะ ยายเรียกเหรอ ไม่ใช่เสียงจริงอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับจับมือได้เลยครับครับผมจับมือได้ห้ามรูปแบบครับนะพอดีตำรวจอยู่แถวนี้พอดีเลยขอบคุณครับ ฮะ มาที่ห้าเลยเหรอ ทำไมไม่ใช้เสียงจริงพูดอ่ะ แม่เป็นคอรัด รัดคอชื่อ อะไรนะครับ น้องบอกว่าร้อนไหมมัดให้ อะไรนะ ครับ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  อ๋อ สบายใหม่ใช่ไหมกลิ่นสบายใหม่เลยขอบคุณครับ แม่แม่อ่ะ ขอบคุณครับ ครับครับครับอะไรนะของแม่เย็นกว่าใช่ใช่ อ่ะ เอาอะไรนะ กางเกงขาดมา อาม่าให้กางเกงขาดมา มีใครจะฝากแม่เย็บหน่อยได้ไหม น้องลิเกด้วยได้เดี๋ยวฝากเก็บไว้ก่อน มาวันนี้อยู่กรุงเทพหรือว่าปริมณฑลภาคกลาง สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห หนักไหมคะ
สบายมาก
แบ่ง ทำไม
เออ
จะแบ่งมาเพื่อ
เออเขาคือเขาตอบตัดเลยค่ะว่าสบายมาก ว้าว
ว้า
ขอบคุณ
เอ่อวันหลังแนะนำคุณไรอันนะคะเอ่อปริ้นสแกน คิว อาร์ code มาเลยค่ะ
ได้เลยครับผม
จะได้ไม่ต้องโพส <laughs> เอาอย่างนี้ก่อนอื่นนะคะ คุณไรอันคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาที่งานเสน่ห์ใกล้กรุงของเรา
ครับ โอ้โหเป็นครั้งแรกเลยครับครั้งแรกแล้วก็ทุกคนต้อนรับกันอย่างน่ารักมากแล้วก็คืองานสวยมากเห็นตอนแรกเห็นจอแล้วโอ้โหอลังการมากวันนี้ก็เห็นมียาวๆนี่อีก
อ๋ออันนั้นของเซ็นทรัล
อันนั้นของ
อ๋อ
เวสเกตค่ะไม่ไม่เกี่ยวกับงานเราค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่เกี่ยวโอเค
ใช่แล้วนะคะ
ครับผมสวยงามมากครับวันนี้
ค่ะ
ในจังหวัดที่อยู่ในเนี่ยปริมณฑลเนี่ยสมุทรปราการก็ดีปทุมธานี
ครับ ครับครับ
นครปฐมแล้วก็รวมถึงนะครับ
ครับ
นนทบุรี
นนทบุรีที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยสี่จังหวัดเนี้ยได้ไปมาครบแล้วหรือยังเอ่ย
ไปมาครบแล้วครับ
อุ้ยครบแล้วเหรอคะ
ครบแล้ว
สถานที่ท่องเที่ยวไปมาแล้ว
ไม่ไม่ไปครับร้องเพลงเฉย
อ๋อแล้วข้างล่างตามไปทุกที่เลยไหม
โอ้
ทุกงาน
เอาอย่างนี้ถ้าตามไปทุกที่ทุกงานต้องรู้ว่าคุณไรอันชอบทานอะไรในสี่จังหวัดนี้
โอ้โห
โอ้
เอาแหละ
ยากไปไหมคะ
เอาแค่เมนูดีกว่าที่คุณไรอันชอบคือเมนูอะไรฮะ
เออ ถ้าทุเรียนต้องเมืองนนท์ค่ะ ทุเรียนเมืองนนท์ถูกต้องชอบทานทุเรียนจริงไหมคะ
ทุเรียนเมืองนนท์เนี่ยอร่อยครับ
โอ้ย
โอ้ยแล้วมีอะไรอีกนะฮะอะไรนะ
ต้มข่าไก่ ใครตอบถูกเดี๋ยวพวงมาลัยครบ
ปลาสลิดปลาสลิด
ปลาสลิดวันนี้มีมานะคะ
มีครับ
เอออ้าว
ไรอันชอบไหมปลาสลิด
ชอบครับ
อ่า
เออ
ใช่อร่อยอร่อยอร่อยแค่บางบ่อ
อ๋อ อร่อยค่ะปะ
ใช่ครับ
แต่บางพีก็อร่อยเหมือนกัน
บางพลีก็
ก็
เออแต่
อร่อยใช
อร่อย
บางบ่อก็อร่อย
่
อร่อย
เออ
ใช่
อร่อย
นี่งานนี้ของเรานี่อยากให้พูดอะไรจากใจหน่อยขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นใต้ดินไปถึง
ครับผม
ไอ้
บนเลย
<laughs> ตรงนี้พอ
ใต้ดินไม่เห็นนะ
อ๋อ
รวมไปถึงฝากผลงานด้วยเลยค่ะ ว่าช่วงนี้มีอะไรอยู่บ้างคะ
ได้เลย
ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับทั้งทุกชั้นเลยนะครับทุกคนเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณทางเจ้าภาพแล้วก็จัดงานด้วยนะครับคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับวันนี้ดีใจมากครับมาแล้วก็ต้อนรับอย่างโอ้โหอบอุ่นมากเลยฮะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มารอ support ตั้งแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ก็ฝากผลงานด้วยก็ตอนนี้จันทร์ถึงพฤหัสครับไม่หมดหนี้มหาโชคครับหกโมงเย็นนะฮะแล้วก็ผลงานตอนนี้ผลงานเพลงยังเก็บไว้ก่อนนะฮะละครก็ยังเก็บไว้ก่อนแต่ปีนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง
ตอนตอนแรกผมนึกว่าชื่อผลงานเพลงว่ายังเก็บไว้ก่อนอ่ะลองสักหนึ่งท่อนชื่อเพลงยังเก็บไว้ก่อน
ไว้ก่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทุกอย่างเก็บไว้ก่อน
ยังเก็บไว้ก่อนฮะอ่า
อ่ะ
โอเค ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่านค่ะขอเสียงให้กับคุณไบรอันหน่อยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเซลฟี่กันค่ะ คุณไบรอันค่ะ
กับแฟนคลับทุกคนเลย
อ่าคุณทั้งหมดนี้ใช่ไหมคะ
สะดวกครับ
โอเคค่ะ
ไม่งั้นล่ะพิธีกรหญิงก็เรียบร้อย
<laughs> โอเค เดี๋ยวเชิญด้านหน้าเราด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวให้คุณไรอันเซลฟี่ดีกว่าจากด้านบนนะครับลงไปกับแฟนคลับด้านล่างทุกท่านเลยนะครับ
ได้เลยได้เลย โอเค
แฟนคลับก็เบียดมาตรงกลางๆ center หน่อยนะจะได้ติดเป็นภาพความประทับใจนะครับในงานเสน่ห์ใกล้กรุงในวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกด้วยแล้วไรอันก็มาอยู่กับเราเพื่อเปิดงานด้วยกันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวมองกล้องนะคะทางด้านหน้า ว้าวทุกท่านนะคะทางด้านหน้าขยับเข้ามาได้เลยนะคะ ยิ้มสวยๆหวานๆรูปนี้จะไปอยู่โซเชียลทุกพื้นที่
ใช่เลย
ของเสน่ห์ใกล้กรุงค่ะ
ทั้งสี่จังหวัดเลยใช่
ใช่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมองเป็นทางด้านวิดีโอด้วยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดตอนนั้นหนึ่งสองสามเราพูดคำว่าเสน่ห์ใกล้กรุงพร้อมๆกันนะคะ โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เสน่ห์ใกล้กรุง
เสน่ห์ใกล้กรุ ง
เอออีกสักทีไหมฮะอีกสักทีไหมฮะ
โอเค
ครับผมอ่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วเอาเลยค่ะ
เอาละอีกสักทีหนึ่งนะมาหนึ่งสองสาม
เสน่ห์ใกล้กรุง
อ่าโอเค
โอเคค่ะ
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยขอขอบพระคุณนะครับไรอัล กาจบัณฑิ
ขอบคุณครับ
ต
ขอบพระคุณด้วยนะคะขอบคุณคุณไรอันด้วยนะคะที่วันนี้มาเรียกว่าสร้างสีสันให้กับทุกๆท่านรวมไปถึงมอบความสุขให้กับชาวปริมณฑลกับเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวคุณไรอันจะไปถ่ายภาพกับท่านผู้ว่าด้านล่างนะคะท่านผู้บริหารของเราด้วยตรงนี้ยังอยู่กับปอและท็อปปอและท็อปปอและท็อปค่ะคุณท็อปค่ะขยับขึ้นได้ค่ะ
ยังมี ยังมีหลายๆคนที่อยู่ให้กำลังใจเรา
ไม่มีค่ะดูแล้ว
มีบ้างแม่เป็นกำลังจิตกำลังใจ
มีบ้างเหรอ มีมีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตามร้านค้า
ใช่เลย
นะคะเดี๋ยวในรอบหน้าเรายังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยคุณท็อปขอแจ้งกติกาเรื่องของการลุ้นรับลาบูบูหน่อยได้ไหม
อืม ง่ายๆมากถ้าท่านไหนที่เข้ามาในเสน่ห์ใกล้กรุงของเราแค่นี้นะครับผมการใช้จ่ายการซื้อไม่ว่าจะเป็นอาหารก็ดีเครื่องนุ่งห่มก็ดีต่างๆอยากให้ทุกท่านไปซื้อคูปองก่อนซึ่งในงานเนี่ยเราใช้คูปองได้นะครับผมซื้อเลย
ยังไง ครับผม ค่ะ
สองพัน บาท
อืม
ใน สองพัน บาท หนึ่งพัน บาทแรกคุณจะได้เสื้อไปเลยเสน่ห์ใกล้กรุงซึ่งบอกว่า limited edition และมีจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็ถ้าซื้อ
ค่ะ
สองพัน บาทนะครับผมคุณจะได้รับสิทธิ์ในการรับการสุ่ม Lucky Draw เพื่อจะได้รับตุ๊กตาลาบูบูใส่ชุดน่ารักเลยชุดชาวผมในวันที่
โอ้
สิบสี่ วันสุดท้ายเวลา หกโมงห้าสิบ นะครับเราจะจับรางวัลกัน
ใช่แล้วนะคะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะถึงจังหวัดข้างเคียงก็ได้ค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นจังหวัดนนทบุรีนะคะสามารถมาร่วมเดินงานกับเราได้มาร่วมกิจกรรมกับเราได้ค่ะช้อปปิ้งภายในงานกับเราไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าเครื่องใช้ต่างๆรวมไปถึงอ c เซสซอรี่เราก็มีจัดจำหน่ายเช่นเดียวกันสามารถช้อปปิ้งไปเลย สองพัน บาทแน่นะคะ
ใช่สำหรับคูปองเนี่ยต้องบอกกันเลยว่าคุณแม่ค้าคุณพ่อค้าเนี่ยเขาจะไม่ทอนคุณนะซึ่งถ้าสมมติว่าไม่ลงตัวเช่นคูปองคุณซื้อ
เออ
แปดสิบเก้า บาทคุณก็จ่ายคูปองไป แปดสิบบาทแล้วก็เอาเงินสดให้แม่ค้าไป
ค่ะ
เก้า บาทหรือ คิว อาร์ Code ก็ได้อีก เก้า บาทแล้วก็ท่านไหนที่ซื้อคูปอง สองพัน บาทนะครับแล้วต้องการเงินสดคูณคืน
เออ
คุณก็จะหมดสิทธิ์กับการลุ้นตุ๊กตาลาบูบูด้วยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะอันนี้เป็นเงื่อนไขง่ายๆนะคะแนะนำว่าให้ทุกท่านช้อปปิ้งให้ครบเพราะว่ามีหลายอย่างเลยค่ะในงานของเราที่ทั้งอร่อยสวยนะคะแล้วก็น่าซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวรวมไปถึงค่ะคุณท็อปค่ะ
ครับผม
ในวันพรุ่งนี้เรายังมีกิจกรรมอีกเยอะมากรวมไปถึงศิลปินที่มาในแต่ละวันศิลปินของเราน่าสนใจมาก
ใช่เลยก็คือพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีในการสาธิต Product ก็คือมีสินค้าจากตัวแทนนะครับผมมาทำ Product กันให้เราดูด้านบนเวที รวมถึงการเสวนาในหัวข้อต่างๆ ซึ่งจะเป็นตัวแทนใน สี่ จังหวัดนี้มาพูดคุยกันและเหมือนที่ปอบอกเลย พรุ่งนี้เราจะมีศิลปินอีกหนึ่งเบอร์
โอ้โห
นั่นก็คือวง Playground
ว้าว ถ้าใครรู้จักเขานะคะก็เรียนเชิญได้เลยนะ เอาอย่างนี้ขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งละกันกิจกรรมของเรามีการลุ้นรับลาบูบู
ซึ่งจำนวนหลายตัวด้วยไม่ใช่แค่ตัวเดียวคุณปอ
ครับผม
ง่ายๆเลยที่บอกคุณต้องซื้อคูปองในงานของเรานะครับสองพัน
ค่ะ
บาท
ค่ะ
หนึ่ง คุณจะได้เสื้อทีเชิ้ตไปเลย
เป็น limited edition
ของงานเสน่ห์ใกล้กรุงหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็รวมถึงนะครับคุณจะได้เวลาคุณซื้อ สองพัน บาท คุณจะได้ตัวที่มูลค่ามากกว่าตัวละหนึ่งกว่าใช
หมื่นกว่าใช่
่
ใครที่เป็นแฟนคลับลาบูบูห้ามพลาดเลยนะคะ มาช้อปปิ้งกันเยอะๆค่ะ เพียงแค่ สองพัน บาทก็มีสิทธิ์ลุ้นรับแล้วลาบูบูเขียนชื่อนามสกุลพร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่เราจะได้ติดต่อไปด้วย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีสำหรับคูปอง สองพัน บาทนะคะ ในงานของเราจัดทั้งหมด ห้า วันด้วยกัน ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ นี้เลย คุณสามารถนำคูปองนี้มาช้อปปิ้งกันได้ แต่ถ้าหมด สองพัน แล้ว เพิ่มอีกได้ไหมได้
ได้ top up ไปอีกเรื่อยๆสมมติคุณหมด
เออได้
สองพัน คุณ top up อีก สองพัน คุณก็ได้ ticket อีก แล้วก็ได้ T-shirt อีก
ใช่ เรียกว่าทุก สองพัน นะคะ
ใช่
คุณจะมีสิทธิ์ลุ้นรับกันหนึ่งคูปองนั่นเอง โอ้โห ใครที่อยากได้ลาบูบูน้องกลับบ้านไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจ
อ้อมอกอ้อมใจด้วย
ใช่อ๋อเดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็นแบบว่า เป็นน้องลาบูบูเป็นเหมือนลูกเราเลยนะ
จริงหรือ
ใช่ จริงสิ
เอาไปก่อนได้หรือ
ได้สิ
And I would announce about the Labubu doll.
Yes.
If anyone who stay in the Central Westgate right now and would like to have Labubu doll in the signature outfit, so ladies and gentlemen, just come over here in our event and purchase the cash coupon more than two thousand baht. Firstly, you get T-shirt of Sane Klai Krung event. It is a limited edition, and also the second one, you get a ticket for the lucky draw raffle. We will do it on the last day of this event on the fourteenth July twenty.
สวัสดีค่ะ
อืม มาทำอะไรอ่ะ อาหารนะ